ร่างของช้างพังกันยาอายุ 13 เดือนถูกฝังที่สุสานช้างของทางสถาบันคชบาลแห่งชาติอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางนะคะ หลังจากที่มีการส่งตัวมันมารักษาด้วยอาการโรคเฮอร์ปีส์ไวรัสเมื่อต้นสัปดาห์ ซึ่งแพทย์ก็พยายามจะช่วยแต่อาการไม่ดีขึ้นและล้มตายลงเมื่อวานนี้ค่ะ นางสาวกัญจนาศิลปะอาชาที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ก็ได้โพสต์ Facebook บอกว่าจะตั้งกองทุนกันยารำลึก เพื่อสนับสนุนให้สัตวแพทย์ศึกษาวิจัยหาวิธีรับมือกับโรคนี้ มีการมอบเงิน 1 ล้านบาทเป็นก้อนแรก รวมทั้งเปิดบัญชีรับเงินสมทบกองทุนเพิ่มเติมด้วย ทางผู้อำนวยการศูนย์สุขภาพช้างและสัตว์ป่าคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่บอกว่าโรคเฮอร์ปีไวรัสนั้นมีความรุนแรงในช้างเด็ก เชื้อนี้ติดมากับช้างทุกตัวและมักจะแสดงอาการในช่วงเปลี่ยนฤดูค่ะ
ตอนนี้ก็เริ่มมีการพัฒนาวัคซีนขึ้นมาใน 3 ค่ายทั่วโลกนะครับ ค่ายหนึ่งอยู่ที่สหรัฐอเมริกาจะเป็นการความร่วมมือระหว่าง สวนสัตว์ฮุสตันหรือฮุสตันซูนะครับกับ Baylor College ที่เมืองฮุสตันนะครับก็ได้วัคซีนมาแล้วทำเป็นลักษณะของวัคซีน mRNA นะครับก็มีการทดลองใช้ไปแล้วในสัตว์ทดลอง ทดลองใช้ไปแล้วในช้างลูกช้างนะครับก็ได้ผลที่ค่อนข้างจะดีนะครับแต่ต้องมีการพัฒนาแล้วก็มีการทดสอบเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ตอนนี้ที่โรงพยาบาลช้างสถาบันคชบาลแห่งชาติมีการรักษาช้างเด็กอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นช้างพังเจือจุนอายุ 7 เดือน มีแผลหลุมขนาดใหญ่ที่กระจกตาข้างขวา แล้วก็มีอาการอักเสบและติดเชื้อ คาดว่าอาจจะเกิดจากความซุกซนค่ะ ไปโดนต้นไม้กิ่งหญ้ากระแทกเข้า โดนต้นหญ้ากิ่งไม้กระแทกดวงตาจนบาดเจ็บ ใช้การฉีดสเต็มเซลล์ฟื้นฟูบาดแผลและลดการติดเชื้อตอนนี้อาการของดวงตาดีขึ้นมาบ้างแล้วค่ะ